เรากำลังมุ่งหน้าไปที่มุสตินาถนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่สำคัญของชาวฮินดูมากๆ เพราะว่าด้านบนจะมีพระมหาเทพศิวะนะคะ ที่ท่านอยู่ประดิษฐานอยู่ด้านบน แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ก็จะมีกูรูริมโปเชอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เรายังไม่เคยได้ไปมาก่อน เราก็ยังไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นไปพร้อมกันนะคะ ในระหว่างทางนะคะ เราก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ซึ่งโอบล้อมไปด้วยขุนเขาและภูเขาเขาหินนะคะ แล้วก็รวมถึงวิวของหิมาลัยนะคะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ในระดับน้ำทะเลที่น่าจะสูงถึง 3,000 ได้ไหมคะ ถึง 3,000 นะคะ ก็ต้องมีความพร้อมจริงๆในเรื่องของร่างกายด้วยนะคะ เพราะว่าตอนมาวันนี้ก็รู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนอยู่เหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของอาหาร ที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นหิมาลัย และหิมาลัยเนี่ยจะมีเป็นเทือกเขาที่ยาวมากแล้วแต่ละยอดเขาจะมีชื่อของเขานะคะ ซึ่งเราไม่รู้ค่ะเพราะว่า <laughs> มันจะต้องไปดูว่ายอดเขานี้คืออะไรนะคะ นี่เป็นการนั่งด้วยรถออฟโรดรถจิ๊ปนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ารถนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราผ่านด่านฝ่าวิบากในเรื่องของเส้นทางที่เป็นทางหินนะคะ ทางน้ำตก แล้วก็ทางแบบมันไม่ได้ขุมันไม่ได้เรียบเสมอตลอดเส้นทางนะคะ แต่เราก็จะได้ทิวทัศน์ที่สวยงามนะโอบล้อมไปด้วยขุนเขาจริงๆเลยนะคะ โอเคมากๆนะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นบรรยากาศของการเดินทางในทริปนี้นะคะ เหมือนกับอย่างที่เราว่านะคะ ถ้าเป็นทิเบตก็จะเป็นหลังคาโลกนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเราก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆกับหลังคาโลกเหมือนกันนะคะ เรียกว่าอยู่แตะขอบฟ้าเลยค่ะค่ะ ที่นี่นะคะจะมีชาวเนปาลีมามากเยอะเลยค่ะนะเพราะว่านางเนปาลีเองก็จะนับถือทางฮินดูด้วย แล้วก็ทางพุทธวัชรยานด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้ชมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ